คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดพัฒนาธรรมารามตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีพระครูภัทรธรรมคุณด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคมเจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หกของจังหวัดลพบุรีโดยมีพระภิกษุและสามเณรข้าราชการตุลาการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพุทธศาสนิกชนชาวลพบุรีเข้าร่วมพิธีสำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติครั้งนี้เป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ก่อให้เกิดความร่มเย็นแก่ประเทศชาติและเพื่อเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักในสังคมไทยอีกทั้งยังเพื่อความเป็นสิริมงคลของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าซึ่งมหาเถรสมาคมโดยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรีและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีจึงได้กำหนดจัดพิธีนี้ขึ้นระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สิบเอ็ด ครั้ง โดยครั้งที่ เจ็ด ได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดเสาธงทอง ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ในเวลา สิบสี่ นาฬิกา จึงขอเชิญชวนหน่วยงานและประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากน้องไพรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน